พูดแบบไหนที่คนฟังรู้สึกไม่ค่อยชอบไปติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะพบกับรายการนะคะพูดได้พูดดีกับเทคนิคการพูดแล้วก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆ by So New นะคะอย่างที่นิวพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะการพูดมีหลายแบบแต่ว่าพูดในลักษณะไหนที่จะทำให้คนฟังรู้สึกไม่โอเคกับการพูดนั่นก็คือแบบนี้ค่ะ 1. การพูดในเรื่องที่ตนเองสนใจไม่สนใจว่าคนฟังอยากฟังอะไรหลักการพูดที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะพูดอย่างไรให้ประสบความสำเร็จหนึ่งในนั้นก็คือการพูดในสิ่งที่คนฟังอยากฟังสิ่งที่คนฟังสนใจค่ะเคยดูคนพูดหลายๆท่านนะคะที่นิวได้เคยมีโอกาสไปฟังมาเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้นักพูดต่างๆเหล่านั้นประสบความสำเร็จนั่นก็คือการพูดในสิ่งที่คนอยากรู้นั่นเองค่ะแน่นอนค่ะก็เหมือนเรานี่แหละเพื่อนๆคะเวลาที่เราไปฟังใครพูดเนาะสิ่งที่เราอยากฟังจากเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่เราสนใจใช่ไหมเราไม่มีทางที่ว่าเราไม่สนใจสิ่งนี้แหละเราจะไปนั่งฟังเขาไม่มีทางเป็นไปได้ดังนั้นนะคะอยากให้ใส่ใจในเรื่องของการพูดในสิ่งที่คนฟังอยากฟังซะมากกว่าค่ะบางคนนะคะ บอกว่าไม่จำเป็นหรอกจะต้องรู้ว่าคนฟังอยากฟังอะไรฉันแค่เหมือนเอาความรู้ไปฝากเขามันเหมือนเป็นการยัดเยียดสิ่งที่เรารู้ไปให้คนฟังซะมากกว่าค่ะดังนั้นนะคะหลักการพูดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะอย่าให้ความสำคัญกับตัวเรามากจนเกินไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอยากรู้สิ่งที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนฟังให้ได้มากที่สุดอย่างนั้นคนฟังนะคะจะให้ความสนใจแล้วก็รับฟังเราได้ดีนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราพูดเนี่ยมันเป็นการปฏิสัมพันธ์ ของเรากับคนฟังดังนั้นอย่าเอาเฉพาะความรู้สึกของเราเท่านั้นนะคะเวลาพูดสิ่งต่างๆเนี่ยให้เอาความรู้สึกของคนที่ฟังเนี่ยเป็นหลักด้วยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นิวอยากจะนำมาบอกกันนะคะว่าถ้าเกิดต้องการพูดให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาก็ดีการพูดโน้มน้าวก็ดีหรือว่าการพูดในพิธีหรือว่างานต่างๆก็ดีค่ะพูดโดยคำนึงถึงความต้องการของผู้ฟังเป็นหลักแบบนี้แหละค่ะจะทำให้การพูดของเราประสบความสำเร็จค่ะและนี่นะคะก็เป็นสิ่งเขาเรียกว่าเกร็ดความรู้เล็กๆแล้วก็ข้อแนะนำของนิวนะคะที่นำมาฝากกันในช่องพูดได้พูดดีค่ะกับการฝึกพูดแล้วก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆ by So New นะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะนิวน้อมรับคำติชมทุกอย่างนะคะสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นิวเองก็อยากได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการพูดเช่นเดียวกันอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งติดตามนิวเอาไว้ด้วยเวลาที่อัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของนิวแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ